สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้มาในมาดใหม่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่วันนี้นั้น ได้มีโอกาสไปเปลี่ยนหัวมาใหม่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาล่าช้าหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเพราะว่าใช้เวลาในการรอนาน ก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านในการได้ตัดผมนั้นก็ let it be ข้ามมันไปก่อนนะครับแต่ไอ้ที่ข้ามไม่ได้นะเนี่ยวันนี้รัฐบาลนะครับท่านผู้ชมขาลงของประยุทธ์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ระหว่างพูดอยู่นี้นะเนี่ยผมต้อง เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าให้พูดช้าลงนะครับท่านผู้ชมพูดช้าลงสักนิดหนึ่งเดี๋ยวคนอื่นอาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีก็มากมายเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมทั้งเรื่องของที่ประยุทธ์นั้นเนี่ยได้ไปอ้อนวอนอนุทินนะบอกว่าหนูช่วยหน่อยนะอย่าให้สภามันล่มอีกอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงต่อไปดีนะครับท่านผู้ชม โดยประยุทธ์กดดันหนักเว้ยเฮ้ยร้องขออนุทินหนูช่วยหน่อยนะ สยบรอยร้าวนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างดุเดือดกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากที่เมื่อวันสองวันก่อนนั้นสส ที่ไม่ใช่รัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยนะครับท่านผู้ชมประกอบด้วย7คนนั้น ไม่ได้ทำการเข้าประชุมครม.นั้นเนี่ยปมรถไฟฟ้าสายสีเขียว ก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้กระแสรอยร้าวนั้นมากมายอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องถึงขั้นบอกให้หนูช่วยหน่อยปุ๊บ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 แล้วก็ยาวเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยถ้าผมอาจจบนี้คงจะต้องโอ้โหน่าจะไปต้องนอนโรงพยาบาลนะครับท่านผู้ชมสาเหตุทำไมไปนอนโรงพยาบาลเพราะนอนบ้านไม่ได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องไปให้ออกซิเจนเสนียดจันอะไรสักอย่างอาจจะมาติดเหงือกติดกระเดือกติดฟันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แบบศิระแพ้นะเนี่ยทำไมไม่เอานายสุวิทย์ทองประเสริฐนี่ไปช่วยหาเสียง คิดดีทำดีศิระเจนจาคะสิทธิ์สุวิทย์นะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงเบื้องต้นครับท่าน โดยสถานการณ์วันนี้นั้น อยู่คนเดียวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินเสียงแคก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 หัวเราะหัวลาอะไรนะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับท่านเพราะรีบกลับมาจัดรายการก่อนเพราะเพิ่งตัดผมเสร็จจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผม